เรื่องราวเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะมาถึงนี่หนังก็เปิดไปด้วย maid สาวแสนสวยนะน้องยูอะมิเคมินะฮะนะน่ารักจริงๆนะยูอะมิคามิของเรานะ เธอนี่ก็เล่าว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเป็น maid รับใช้เจ้านายมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะทั้งแม่ทั้งยายของเธอก็ทำหน้าที่นี้กันหมดและวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เธอจะได้รับใช้เจ้านายคนนี้นะ ไอ้เจ้านายคนนี้นี่ตะลุงคนนี้ผมจะเรียกแกว่าพี่อนุฟินกันแล้วกันนะแม่ท่านอนุฟินของเราแกก็คอแห้งนะน้องก็เลยรินกาแฟให้ดื่มอุ้ยผมเลยอยากเป็นเจ้านายจริงๆสักพักแกก็ถามนะว่าทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราเนี่ยเธอนะก็บอกว่าหนูนะไม่ค่อยถนัดทำอาหารเลยค่ะแต่ถ้าเรื่องกายบริหารล่ะชำนาญจัดจ้านในย่านนี้เลยทีเดียวพี่อนุฟินแกได้ยินแบบนั้นนะก็อยากทำกายบริหารขึ้นมาทันทีแต่ตรงนี้มันคงจะโจ่งแจ้งเกินไปนะน้องยูอะของเราก็เลยจัดออเดิร์ฟให้เบาๆนะด้วยการแลกลิ้นจนน้ำลายแตกกันไปตามๆกันนะโอ้ยน้ำลายสอกันเลยนะ ภาพก็ตัดมาในตอนเช้านะเธอก็มาปลุกเจ้านายนะเจ้านายคะตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้หนูจะเสิร์ฟอาหารเช้าให้แบบถึงพริกถึงขิงไปเลยเจ้านายลุกได้แล้วค่ะแล้วเรียบร้อยสิครับน้องยูอะในชุด maid สุดแสนน่ารักเซ็กซี่ก็จัดการเสิร์ฟความสุขชุด Happy Meal แบบ breakfast ให้กันจนเราต้องเสียเวลามือกันไปโอ้ยสุดยอดไปเลยนะครับช็อตนี้ หลังจากที่เสิร์ฟมื้อเช้ากันจนอิ่มเจ้านายของเราก็ไปทำการอาบน้ำจนเสร็จนะมาถึงเจ้านายก็ผมละอาบน้ำเรียบร้อยละงั้นเหรอคะไปทำงานได้เลยค่ะยังรอหรอกยังไม่รีบหรอกนะพอดีว่าวันนี้ทางกระทรวงเขาไม่รีบผมก็ไม่ต้องรีบไปไหน ผมยังไม่อิ่มเลยมื้อเช้านะขอมื้อสายสักมื้อก่อนไปทำงานแล้วกันเอาสิครับน้องยูอาก็เลยจัดให้อีกชุดหนึ่งนะชุดนี้จัดเต็มกว่ามื้อเช้าเอาจนอิ่มแน่นอนแล้วไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่าไงเราแน่นไปหมดทุกส่วนโอ้โหยอดไปเลย ตกมาตอนดึกนะฮะเจ้านายเลิกงานมาเธอก็เลยมานวดให้นะนวดไปนวดมาได้นาบสังงั้นนาบกันแบบเบาๆเล็กๆน้อยๆพอให้เราได้เกิดการเมื่อยมือกันเล็กน้อยนะครับภาพก็ตัดมานะวันต่อมานะฮะน้องชายของเจ้านายนี่ก็มานั่งเศร้าทุกข์ใจนะเธอก็เลยบอกเป็นอะไรคะเดี๋ยวฉันช่วยปลอบให้นะไอ้น้องชายคนนี้ก็บอกแต่เธอเป็นเมดของพี่ชายฉันนี่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคนที่เจ้านายรักก็เปรียบเสมือนคนมีค่าสำหรับฉันเช่นกัน มาค่ะ มาให้ฉันได้ปลอบใจคุณด้วยเถอะมามะเข้ามาซบตรงนี้เลยเรียบร้อยครับหลังจากที่ซบตรงอกก็ได้ซดเล็กซดใหญ่กันไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ภาพก็ตัดมาในวันต่อมานะวันนี้เธอมาในชุดสีฟ้าสุดน่ารักนะแม่น่ารักจริงๆนะแล้วดูทำสีหน้าเธองอนนะเธอโกรธนะนายท่านวันนี้กลับมาช้าจริงเลยฉันนะเตรียมอาหารมาให้นายท่านดูสิสเต็กเนื้อดีๆต้องเสียหมดไม่มีประโยชน์แล้วถ้าจะกินนะแต่ยังไงฉันก็เตรียมมาแล้วเพราะฉะนั้นนายท่านก็ต้องทานนะคะนั่งลงค่ะนายท่านเราก็นั่งลงนะพี่อนุฟินแกก็นั่งปุ๊บก็ไม่ทานเองด้วยนะงั้นฉันป้อนให้นะคะเธอก็เลยทำการหั่นเนื้อนะป้อนให้อย่างดีนะโอ้โหเป็น maid ที่ดีจริงๆนะประเสริฐเลิศล้ำอยากมี maid อย่างนี้สักคน สักหลายคนก็ได้สักพักนายท่านติดคอนะเธอก็เลยเอาน้ำมาให้ดื่มนะดื่มเข้าไปเอ้าสำลักเนื้อพอสำลักน้ำต่ออีกน้ำนี่ก็หกเลอะเทอะเต็มเป้ากางเกงไปหมดเธอก็เลยเช็ดให้นะโอ้โหนายท่านเปียกหมดเลยนะคะเนี่ย พอเธอได้สัมผัสเท่านั้นเลยฮะเธอก็เลยบอกว่านายท่านต้องชดใช้ที่มาช้าและทำให้ฉันต้องรอและเหงานะคะแล้วทั้งคู่ก็ได้จัดการชุดดินเนอร์ชุดใหญ่กันไปจนจบ